เพื่อน ผมว่าข่มขืนทั้งหมู่บ้านเลย
เออ
เมื่อกี้เจ๊เขาบอกว่าดูสิจะคนข่มขืน
ถ้าทางหมู่บ้านก็เอารัตนาไปก่อนคนแรกนะอาจารย์หมอ
ป้าครับ
อ๋อ
เออ เออเออ
พี่พูดกับพระเร็วไม่ต้องฟังอย่างนี้ ให้ข่มขืนอีนี่เลย เราเป็นพยาบาลค่ะ
เออ ไหมพยาบาลข่มขืนไม่ได้หรือไง
โอเค
ใช่สิ
พี่
แล้ว
ตระกูลบ้านเราเยอะเลย
มันเป็นยังไง
พี่คุยโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
ตำรวจพยาบาลเยอะ
เออ
พี่คุยโทรศัพท์อยู่เขาบอกว่า
เออ
ตีเอ้ยมาเอาตั้งไป
ที่รัก ที่รัก
ผม
ที่รัก
เก็บอยู่ไหนเอ้ยช่วยหน่อย ช่วยกั้งหน่อย
ที่รัก ที่รักพอเสร็จนี่เขา
มาฟ้าหลบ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 
ไม่ใช่เขาบอกว่าดู
หลบหน่อยหลบหลบหลบหน่อยหลบ
พี่ฟังหนูเรียกเขาบอกดูสิมันจะข่มขืนเราทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยหลบก่อนดิ อ่ะตีมาตีมา ได้ครับ
ไม่เป็นไรคนแรกก็เอารัตนาก่อนคนแรกเลย
อีเพลง
เย็ดมันแหละ
เออ
หวัดดีลูกหวัดดีคนสวยมานี่แล้ว
เฮ้ยมึงไม่ต้องโชว์กูดูกล้องวงจรปิดแล้วมึงลอกกันในสัตว์นะเหี้ย
ไม่เคยดูไม่เคยดูด้วยความสัตย์จริง
พี่หมอเดี๋ยว
ไม่เคยดูไม่เคยดูหวัด
ครับ
พี่บอกดี
ดีครับลูกหวัดดีสนุกไหม
มากี่คนเนี่ย
ฮะอุ้ยทำไมหน้าแดงงั้นวะหนู
สองคน ร้อน
ร้อน พี่ฟ้าอันนี้กุญแจบ้านคืนค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ไม่ต้องเก็บ
แล้วก็อันนี้ Happy Birthday ให้
ขับรถกลับดีๆ ไม่ ต้อง
อะไร
จริงๆ Happy Birthday นะคะ
คืออะไร
ขอบคุณค่ะลูกขอถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวลูกสาวเอาของมาฝากลูกสาวดิฉันเอาของมาฝากค่ะ
คืออะไร
พี่เอาโทรศัพท์มาไหมเดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายรูปคู่ให้มาถ่ายรูปคู่หน่อย
ถ่ายรูปคู่พี่ฟ้าเหรอ
หนูกินข้าวบ้างนะลูก
แม่อยู่ในทำตั้งแต่
พี่ฟ้ายังไม่ได้อาบน้ำ
ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลย
5 วัน หนักแค่ไหนก็จะผีนะต้องไปอยู่มันไม่ตายก็บุญแล้วแต่มันดีขึ้นเยอะนะ
หนึ่งสองสาม
มันชอบเป็น
ฮะ
ขอบคุณค่ะเดินทางเดี๋ยวรถติด
ขอบคุณค่ะ ได้เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้ว
ได้ใช่ใช่เพราะ
รถติด
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เนี่ยเนื้อหนังมันขึ้นเยอะเลยนะ
กลับมาถึงประมาณ
ต้องให้ภูมิต้านทานมันแข็งแรงถึงจะกลับบ้านไม่งั้นก็เป็นอีก
5 ทุ่ม
คนหมด
เพราะว่าไปทำนั่นแหละช่วยอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวคุยกันพี่น้องต้องกลับเพราะเดี๋ยวรถติด
เออเชิญ
แล้วมาอีกนะไม่มาแน่น
ว่าจะเปลี่ยนของหมอปลาที่ว่าใส่ของกันตัวไป
เดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่น สนุกไหม
กลับไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้หมดแล้วพี่ บ้านอยู่ไหนนะราชบุรีเออเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวไปส่งให้
ใครก็ไม่รู้
ไปส่งให้ตี
ใครนะ
ขากลับเดี๋ยวไปส่งให้ตี
ใครไม่รู้
ไปแล้วพี่ฟ้าบ๊ายบายเดี๋ยววันพุธเดี๋ยววันพุธเจอกัน
ฟ้าสวัสดีครับพี่หมอสวัสดี
เอาวันพุธน้องหมอไปด้วย
สวัสดีค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ
พี่หมอน้องหมอดี
เฮ้ยแต่ว่าได้ก่อนวันพุธอ่ะที่ถ่ายรายการวางคารหนูจะรู้จะค้างหรือจะกลับกับพี่อ่ะพี่เสร็จดึกเลยอ่ะ3 ทุ่ม
เราเป็นอะไรกัน
สามีภรรยา
อารัตนาสามีภรรยา
พี่เราเป็นอะไรกัน
สองคนนั้นก็ถามว่าเขาเป็นอะไรกันไม่ตอบเขาไปละ
อืม
ใครเป็นสามีกับภรรยาใคร
คนเนี้ยคนนี้มือที่สามพี่แบมเนี่ย
ไม่หนูไม่ชอบอะไรเท่าเมื่อกี้หรอกอุ้ยดูสิ
คนเสื้อชมพูอ่ะ คนเสื้อชมพูอ่ะ
พูดกันไปเถอะเดี๋ยวตัวเองก็แตก
อันนี้สามี
เข้าไปข้างในอ่ะ
กับ
เออ
พี่แบม
ภรรยา
มือที่สาม
คุยอยู่เขาบอกว่า
ครับ
ดูสิมันจะเอาคนมาข่มขืนเราทั้งหมู่บ้าน สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ใครนี่เราเป็นอะไรกัน
สามีภรรยาครับ
คนไหนคือสามี
เออ
มีสามีแล้วคนไหนคือภรรยา
อืม
ถูกต้อง คนไหนคือสามี แล้วคนไหนคือภรรยา
เต๋กูว่ามึงยังไม่ได้กลับแรกกลับวันนี้เลย
ถูกต้อง
มึงไม่ได้กลับแล้ว
ป้าจ๋าเขาบอกเขาเป็นผัวหนู
จ้ะ
ป้าคิดว่าไงดีอะ
อันนี้ส่วนเกิน
อุ้ย
คนเสื้อสีชมพูอ่ะส่วนเกิน
แต
โอ้ย่กูก็คิดถูกต้องแล้ว
ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเธอ
ได้แค่
นั่นแหละกูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
2 3 4 วัน
เหมือนกันฉันพูดถึงคนใส่เสื้อสีชมพู
เจ๊จุกวัฒนาดานในย
คนเฝ้าอยู่ไหน
5 วัน
มโนด
กระเปงไหมลูก
ครับ
ตีเคลียร์ได้ตี คนข้างล่างน่ะ
ได้แค่ 5 วันครับ
หนูเอาลูกลงมาข้างล่าง
พี่แบม สวัสดีค่ะ
โอเค
5 วันเต็มๆเลย
โอเคพี่แบม
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
สวัสดีค่ะ
เต็มๆ
ทำไมตีมาทำอะไรที่นี่คะ ตีมาทำอะไรที่นี่ลูก ฉันมาทำอะไรที่นี่
เพราะว่า มาอยู่ที่บ้านหมอปลาจริงๆครับ
ไม่เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่า
ป้าเถิบเข้าไปข้างในป้าเถิบไปในนี้เถิบไปอีก
เจ๊จ๋ามานี่มาเจ๊มาหนู
จ้าจ้า
ไหน
เถิบเข้าไปข้างหน้า
โอ
เขาบอกว่าเขามาช่วยหมอปลารักษาคนที่นี่เพราะ
เคโอเค
เถิบมาข้างหน้าเถิบเข้ามาข้างหน้าสิ
ว่าเขา มาช่วยใช่ไหม
ช่วยหมอปลาจริงๆครับ
อ๋อดีมากถ้าไม่ได้ตีนี่หมอปลาช่วยใครไม่ได้เลยนะ
เถิบไปนู้นไปทางนู้น
ครับ
สรุปตีมาที่นี่ทำอะไรคะ
เขาต้องกินกับตำรวจเยอะ
ช่วยหมอปลา
อย่าบ่นดิอย่าบ่นให้เถิบอย่าบ่น
ช่วยหมอปลาแต่ว่าไม่ใช่ว่าตีแบบมัดเหนียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ
มาทำไมครับ
ช่วยหมอปลาจริงๆเลยครับ
ตีเข้ามาที่นี่เพื่อช่วยหมอปลา
อืม อืม
เยียวยา คนนะคะตีไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรตีดีทุกอย่างแต่ว่าตีขี้เกียจเดิน
แต่
แล้วคนเสื้อชมพูอ่ะป้าคุณหมอ
ผมเดินได้ทุกอย่างแล้วครับ
อ๋อเหรอเจ๊
แล้วคนเสื้อชมพูอ่ะเป็นภาระไหม
อันนี้เป็นพยาบาลค่ะภาระที่ไหนพยาบาลอย่าพูดภาระนะคะคุณ
ภาระ
พยาบาล
เป็นภาระ
เป็นพยาบาลที่
โอ้ยไม่ใช่เลย
พยาบาลที่สง่างามนิสัยดีมากใช่ไหมคะ
ใช่พี่ชัยพี่โนดหมอเป็นตำรวจ
พี่โนดเป็นตำรวจใช่ใครพูดไม่ดีศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
ใช่บ้านเราร่ำรวยเนอะ
ย่า
ขายหมูเยอะเนาะ
ชอบยืมเงินเขา
มีของเยอะพี่แบมแซวอีกแล้วอะ
ชอบยืมเงินเขาวันนี้ก็มาทวงตั้งหลายเจ้า
ใครทวงเขาร่ำรวยไงพี่แบม
เจ้าละ 2,000ก็ไม่ให้เขา
โอ้ย
200ก็ไม่ให้เขา
อีแต่งเรื่อง
เรื่องดูท่าทางอะไรแต่งเรื่อง พี่หัวเราะอะไรเขาอะ
เหม็นน้ำลายเขา
อุ้ยเจ๊เขาไม่ได้เคยเป็นงั้นเขาเป็นพยาบาลที่สง่างามนะ
ไอ้หนุ่มรอใครไม่เข้าไปไงอ่ะ
อะไร
แบบรอใคร
นางกินอะไรตัวอะไร นางอยู่รีรอคนเดียวอะ
ห้องสอง
ลอยโน่
อ๋อมึงรอลูกน้องเมือง
รอใครนะคะ
น้องโนโน่
อ๋อโน่
เรา
เจ๊
จ้า
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าข่มขืนของบ้านไม่ใช่เจ๊นะ
คนแรกเลยแหละ
เอาเหรอหนูว่า
ก็มันนั่นแหละ
ป้าลงป้า
ครับครับ
ลงก่อน
อยู่เนี่ยนะ
ป้าลงก่อนป้าลงก่อน นี่ได้แล้ว โอเคแต่ไม่ไป
วันครับ
เจ๊จ๋า เนี่ยน่ารักไหมน้องกั้งน่ารักไหม
ตี รัตนา
ไม่ต้องเอา
ใคร
ฮะอะไรลูก
วันนี้แม่วันนี้เก่งมั้งยังวันนี้เคยรู้ยัง
รักที่สุดมันครับ
รักที่สุดทำไง
วันนี้เก่งมั้งยัง
เก่งช่วงเก่งถามเขาว่า
ทำยังไง
ครับ
รักรัตนาอีกแล้วเดี๋ยวก็ตีกันอีก
แค่นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะตีกันนี่
ถามเขาว่า
ป้ามานี่มาเจ๊จ๋ามานี่มา
การเก่งทำไมเขาบอกว่า
เอาลงมานี่ลุกมานี่ลุกมาป้าลุกมาลุกมาลุกมาหาเนี่ย
หาหนูมา เจ๊มา เร็วเดี๋ยวไปนั่ง
เอ๊ะ อุ้ย
เจ๊นั่งกับหนู
โอเคโอเค
เก่งแล้วก็เดี๋ยว
เจ๊มาช่วยกันจับน้องเร็ว
ก้างเป็นไงมั้งลูก เหนื่อยไหมลูก พูดไวขึ้น เขาพูดกับเราไวขึ้นผมว่า
อยู่บ้านพูดได้แค่คำเดียว คำต่อเนี่ยพูดไม่ได้
อันนี้ก็ดีขึ้นนะผมว่าก็ดีขึ้นไหมแม่ว่าดีขึ้นไหมแม่เฝ้า
พูดได้หลายคำ
เออ
เอาพูดดีๆดิป้าอย่านินทาเขาสิ
ก้างชื่อจริงอะไรลูก
อยู่บ้านพูดได้
เจ๊ก็ชวนคุยเรื่อง
คำเดียว
พาราดี
เออเออคุยดีๆคุยดี
พารา พาราดี
สุขภาพร่างกาย
เก่ง
นั่งลงนั่งลงแม่ไม่นั่งแม่ไม่นั่งแม่
เออเออ
พาราด
ยืนอยู่แม่ยืนอียู่เดี๋ยวเจ๊จุก
เริ่มพูดได้หลายคำ
หาคุยกับตำรวจเยอะเลย
สีเลยนะ นามสกุลเลยนะคะ
ไอ้เชียนยักษ์
ชัยยังใช่ไหม น้องก็ชื่ออะไร
ดี
เอาไปคุยอะไรว่าอะไร
นั่นน้อง
โอ้โห
น้องชวนเจ๊คุยใช่ไหม
ใช่เราคุย
เออ
นี่เอาแขนที่มีเล็บนี่มันดึงโอ้ย
กว่าสื่อ อุ้ย เลือดไหลเลยทำไมทำอย่างนี้กับเจ๊เนี่ยนิสัย
กลางจ๋า
แค่เดียว
เขาคุยดีๆ
บอกว่าป้าอย่าตอแหลบอกเลย
โอ้โห
เออเขาพูดคุยดีๆนินทาอะไรอ่ะ
ใช้คำนี้ว่าเจ๊
ป้าตอแหลบอกเลย
เออ
พูดตามเลย
เออ
ได้สุดเลยครับ
พูดดีๆสิ
ได้สุดเลย
ใครตอแหลสุด
แดน
ไม่ใช่นะ
รัตนาเลย
คนนี้เสริมอ่ะ
อ้าว เออใครใคร
ไม่ใช่
ไม่เรื่องสุด
ด่าไปเถอะพระ
เออ
ไม่ใช่ด่าเออ
จะสาปแช่งได้
เออเออ
ใช่
พระฟังเราทุกเมื่อ
ตีใครตอแหล
ไม่
เลยกวักมือ
สุด
เลือด
เรียก
ใช่
ตี ใครตอแหลสุดนะ
ใครตอแหลตุ๊ก
รัตนาสุด
ป้า
นั่นนั่นป้า
ทำไมป้าต้องตอแหลด้วยล่ะ
ทำไมว่าเจ๊อย่างนี้ล่ะ
ตีไม่พูด
ใครพูดว่าไปเถอะเดี๋ยวก็จะตกนรกตายอย่างง่ายดาย
เออ
ก้างเขาตอแหลจริง
โอ้โห ผมตรงนรกได้นานอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ หนู กั้งเอ้ยกั้งหา
เพราะว่าผม
กั้งกั้งเรียกก่อน
เป็นเสือสมิงอยู่แล้วครับ
ป้ารัตนา
แล้วน้องถ่ายยังเนี่ย
ยังเลยใช่ตั้งแต่มาวันแรกก็ยังนี่ยังไม่
เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะดูสมุนไพรนะ
ถ่ายตั้งแต่มาวันแรกครั้งเดียว
เป็นพรุ่งนี้มันไม่ค่อยถ่ายเลยนะ
ที่ว่าทำไมเขาเก่งเวลาเขาเก่ง
เอานินทาอีกแล้ว
เจ๊ก็
อะไร
นินทาเขาอีกแล้ว
มีเขาว่า
ทุกทีถามเขาจะไม่ตอบ
ทา ไม่เคยเลยนะเจ๊นะเราคุยปรึกษา
วันนี้ถามเขาบอกว่าเขาปวดฉี่
ตอบแล้ว
กันเขาคุยแต่สิ่งที่ดีงาม
ทีเขาเก่งนะถามเขาจะไม่ตอบ
ก้างเอ้ยชีวิตเอ้ยผีเหี้ยอะไรวะ คงจะไม่ใช่ผียารัตนาหอเลนะ
อุ้ย
นั่นน่ะสิ
ไอ้คนนี้เฮี้ยนนะเฮี้ยน
รัตนา ไม่ได้ดินอย่างนี้
นี่เสริมเลยนะเจ๊เขาเป็นคนดีนะ
ไม่ได้ด่าขนาดนี้เลยครับ
ไม่เคยหยาบเลยนะเจ๊เนาะ
พูดจริง
ตี เต๋
ทำจริง
นู่นนู่นนู่น
พูดจริงอะไรจริงหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยวาง